กทมเนี่ยนะครับ ต้องดูแลครับ และผมคิดว่าอย่างที่บอกว่านโยบาย Action Plan จำเป็น เพราะมีรายละเอียดเยอะ ผมพร้อมแล้วครับ ที่ผ่านมาสองปีครึ่ง ทีมงานเราได้มีการศึกษา มีความตั้งใจความมุ่งมั่น แผนงานเราทั้งหมดไม่เพ้อฝันครับทำได้จริง ไม่ได้ใช้งบประมาณเยอะ และสามารถแตะชีวิตของทุกคนได้ ผมขอตอบเป็นคนที่หกร้อยห้าสิบครับ ก็อิสระแน่นอนครับ คือผมนี่นะ ต้องยืนยันนะครับ ผมเนี่ยเราออกจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยเดือนพฤศจิกาปีหกสอง
ครับ
เพราะเราตั้งใจเราจะมาทำงานกทม เราเชื่อว่าการทำงานกทมเนี่ย เราทำงานอิสระดีที่สุด
ครับ
นั้นผมอยากจะเป็นผู้ว่าของคนทุกคน ไปถามประชาชนถามว่ามีใครเคยเจอผู้ว่าไหม ผมว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ไม่เคยเจอผู้ว่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนใจนะครับ ผมคิดว่าเราก็ประวาตัวเลยว่า ถ้าเราได้เป็นผู้ว่าเราจะเป็นผู้ว่าของประชาชน เราจะเป็นผู้ว่าที่ติดดิน ผู้ว่าที่ลงหาประชาชน สัมผัสทุกข์ยากของประชาชนจริงๆครับ เพราะว่านั่งอยู่บนห้องแอร์ไม่มีทางเห็นทุกข์ยากของประชาชนได้ เราจะเป็นผู้ว่าสัญจรจะมีการประชุมที่เขตทุกอาทิตย์หนึ่งปีไปครบห้าสิบเขต ต้องเยี่ยมให้ได้อย่างน้อยเจอห้าร้อยชุมชน กรุงเทพเป็นเมืองมีศักยภาพนะมีพลัง มีสิ่งที่สวยงามอยู่ทุกที่ มีชุมชนที่เข้มแข็ง มีเด็กรุ่นใหม่ที่มีพลังในการสร้างสรรค์ มีคนที่สูงอายุที่มีคุณค่าเป็นคลังปัญญาของสังคม แต่ว่ากรุงเทพมันคล้ายๆกับเพชรที่ยังไม่ได้เจียระไนฮะ มันมันยังไม่เปล่งประกายออกมาสมศักดิ์ศรีของมันเอง เพราะส่วนหนึ่งคือกทมนี่แหละ ต้องเป็นผู้ทำเจียระไนเพชรเม็ดนี้ให้เปล่งประกายเป็นเมืองที่มีคุณค่าระดับโลกได้ ถามว่าที่ผ่านมากรุงเทพมีปัญหาอะไร ว่ามีปัญหาสามเรื่องนะ เรื่องแรกเรื่องคุณภาพชีวิต เรื่องที่สองประสิทธิภาพของเมือง เรื่องที่สามเมืองมันไร้โอกาส คนหลายๆคนขาดโอกาสในเมืองถามว่าทำไมคุณภาพชีวิตตื่นขึ้นมาเจอฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วครับ วันนี้เชื่อเชื่อเลยว่ามีหลายคนน้ำท่วมหน้าบ้านถูกไหมบางคนรถติดขัดเดินไม่ได้เดินฟุตบาทฟุตบาทพัง ทางข้ามม้าลายอันตรายมีโอกาสตายได้ทุกเมื่อนั้นกทมต้องใส่ใจประชาชน ต้องเอางบประมาณลงมาดูแลประชาชนให้ละเอียดขึ้น อันที่สองผมว่าเมืองไม่มีประสิทธิภาพครับ อย่างมีรุ่นน้องผมเนี่ยขอใบอนุญาตทำร้านกาแฟ ใช้เวลาสามเดือน ตามหลักมันควรจะใช้เวลาไม่เกิน เดือนครึ่ง ผมว่าพวกเราหลายๆคนใครเคยเจอไหมครับ ขอใบอนุญาต ต้องมี มีอย่างนี้มีอย่างนี้มีอย่างนี้นะมี เมืองขัดข้องกันหมดเพิ่มต้นทุนพ่อค้าแม่ค้าที่ขายหลายคนบอกโดนส่วย มาโดนค่าปรับมันกทมต้องโปร่งใสไม่ส่วยไม่เส้น เอาเทคโนโลยีเข้าไปจับเอาข้อมูลเปิดเผยเลยว่าแต่ละคนจ่ายภาษีป้ายเท่าไหร่ภาษีโรงเรือนเท่าไหร่ ให้เห็นได้การให้บริการไม่จำเป็นไม่ต้องไปที่เขตแล้วมี one stop service ไม่ต้องไปเจอตามโต๊ะเพราะการไปเจอตามโต๊ะมันเป็นบ่อเกิดของ ทุจริตคอร์รัปชันถูกไหมเรื่องที่สาม โอกาสของเมืองอันนี้น่าสนใจครับกทมผู้ว่าที่ผ่านมาจะพูดถึงเก็บขยะขุดท่อใช่ไหมงานประจำที่ต้องทำทุกวัน แต่ใครเคยถามไหมว่าอนาคตกทมอีกสิบปีคุณจะเป็นอะไร คุณจะแข่งกับสิงคโปร์ แข่งกับมาเลเซียยังไง อะไรคือยุทธศาสตร์อะไรคือ strategy ของเมืองคนรุ่นใหม่ จะสร้างงานที่มีคุณภาพได้อย่างไร อันนี้ผู้ว่ากทมคนอื่นไม่เคยพูดแต่ผู้ว่ากทมชัชชาติ จะพูดถึงอนาคตเมืองผมว่าสามด้านนี่แหละสองเรื่องแรกเป็นงานประจำ เรื่องที่สามเป็นงานยุทธศาสตร์ที่ผู้ว่าต้องผลักดันให้ได้ อันนี้ครับผมว่าร้อยเรื่องกันเป็นเรื่องเก้าด้านเก้าดีสองร้อยสิบสามเรื่อง คือแล้วเรามีนโยบายใหญ่เก้าอันใช่ไหมเรามีนโยบายย่อยเนี่ยสองร้อยสิบสามแล้วเราจะเรียกว่าเป็น action plan ก็ได้
ครับ
ถ้าถามว่าว่าคนกรุงเทพมีเท่าไหร่ครับมีหกล้านคน
อืม
ใช่ไหมเรามี มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ตารางกิโลเมตร
ครับ
ผมไปลาดกระบัง เมื่อสองวันก่อนถามว่าคุณสนใจรถไฟฟ้า บี ที เอส ไหม
เออ
ไม่มีใครสนใจเลยไม่เคยไม่ไม่ต้องมานั่งเลยเขาขอว่าถนนเนี่ยขอให้มีความกว้างเพิ่มอีกเมตรหนึ่งให้เด็กขี่จักรยานไปโรงเรียนได้
อื ม ครับ
เพราะแต่ละเขตเนี่ยความต้องการมันต่างกันนะ
มันไม่เหมือนกันเลย
ถ้าเราจะชูแต่นโยบาย บี ที เอส จำเป็น แต่คุณไม่ตอบโจทย์ชาวบ้านที่ลาดกระบังหนองจอกไง
อืม
นั้นนโยบายมันต้องมีรายละเอียดถ้าเราอยากจะให้กรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน
ครับ ครับ
นั้นทุกคนเนี่ยมันต้องมีนโยบายที่ลงละเอียดเลยมั้ยชาวบ้านหนองจอกก็เรื่องหนึ่งมาอยู่ฝั่งธนก็อีกเรื่องหนึ่ง
เออ
ผมว่านโยบายละเอียดเป็นเรื่องสำคัญแล้วว่านี่คือตัวเปลี่ยนเลยฮะ
ครับ
นโยบายเราขึ้นเว็บไซต์เราให้ประชาชนมาให้ความเห็นได้มีคนให้ความเห็น สองพัน กว่าคน แล้วก็เราก็เพิ่มลดได้ตลอดงบกรุงเทพมหานครปีหนึ่งเท่าไหร่ครับ แปดหมื่น ล้าน
ครับ
งบ รัฐบาลใหญ่เท่าไหร่ สามล้านล้าน
ครับ
กรุงเทพเนี่ยมีงบแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของรัฐบาลใหญ่แต่ดูแลประชากร
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นกรุงเทพเนี่ยต้องฉลาดใช้งบ
ครับ
ใช่ไหมผมว่านั่นเป็นแนวคิดหนึ่งว่าเราเข้าไปเนี่ยเราไม่ได้มีเมกะโปรเจกต์ใหญ่โตเลย เพราะเราเชื่อว่าตอนนี้กรุงเทพไม่มีเงินนะครับกรุงเทพมหานครเพราะว่าสองปีที่ผ่านมาเราเก็บภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างไม่ได้
อืม
ใช่ไหมเราจะมีหนี้ บี ที เอส อีกไม่รู้กี่หมื่นล้านอ่ะ
ครับ
นั่นจะเห็นได้ว่าโครงการเราเนี่ยเราไม่ได้เน้นเมกะโปรเจกต์เราเน้นโครงการเส้นเลือดฝอยคือดูแลประชาชนในชุมชนในเขตให้ดีซึ่งไม่ได้ใช้เงินเยอะเป็นนโยบายที่เรียกว่าทำน้อยใช้น้อยแต่ได้เยอะนั่นจริงแล้วเราไม่ได้ใช้เงินเยอะแต่เราเปลี่ยนวิธีคิด
ครับ
เราเปลี่ยนการใช้งบประมาณให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
งั้นไอ้โครงการสองร้อยกว่าโครงการเนี่ยไม่ได้ใช้งบประมาณนะและเราได้การมีการคิดไปอย่างถี่ถ้วนแล้วครับ
ครับ
ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมต้องมี สองร้อยสิบสาม action plan
เออ
เพราะอะไร เพราะไอ้ผู้ว่ากทมนี่ไม่มีเวลามาน้ำผึ้งพระจันทร์นะ ไม่มีฮันนีมูนนะ
ฮะ
ไม่มีฝึกงานนะ
ครับ
วันแรกมันต้องก้าวเลยครับก้าวเลย ต
เอ้อ
องทำงานเลยถูกไหม action plan ใส่ไว้เลย
อืม
แล้วพอวันแรกปุ๊บเรียกมาคุยเลย เชิญท่านสกที่ได้รับเลือก เชิญผอเขตมานั่งคุย เชิญผู้เชิญปลัดมานั่งคุย อันไหนทำยังไงวางแผนยังไง ทุก action plan เดินหน้าได้ทันที
ครับ
ขยับได้ทันที
อืม
รายงานประชาชนได้ทันทีว่าไอ้แต่ละ action plan เนี่ยมันคืบหน้ายังไง
เออ
ถูกไหมหลอกไม่ได้
ฮะ
นะผมว่านี่คือสิ่งสำคัญว่าเราพร้อมเราเดินมาเยอะเรามีรายละเอียดที่เดินหน้าได้ทันทีครับ ถ้าสมมุติได้เกิดได้เป็นผู้ว่าสิ่งแรกที่ต้องทำเนี่ยต้องเชิญท่านสกมาคุยเลยว่าท่านมีแนวคิดอย่างไร
ครับ
เพราะว่าสกเนี่ยคือคนที่ประชาชนเลือกมา
อืม
เราต้องให้เกียรติเขาต้องทำงานกับเขาได้ อันนี้ไม่มีปัญหาครับต้องต้องเปิดใจ ถึงแม้เราส่งสก เราก็อาจจะไม่ได้เสียงส่วนใหญ่นะน้องถูกไหมนั้นต้องต้องผู้ว่าต้องเตรียมใจเลยว่าต้องทำงานกับสกจากทุกพรรคได้
ครับ
และต้องให้เกียรติเขาเพราะเขาเป็นคนที่ประชาชนเลือกมา ผมไปลงหลายพื้นที่บอกว่าโอ้ยไม่ต้องหรอกชัชชาตินอนมานอนมาไม่ได้เฮ้ย นอนมาคือวันอาทิตย์ที่สองก็นอนไม่ได้ไปเลือกตั้งเลย ไม่ได้นะครับ หลายโพลที่เราแพ้อยู่ก็มีนะ เพราะนั้นให้บอกนอนมานี่ไม่จริงนะไม่จริง ถ้าไม่ออกนอนมาแน่เลยคือนอนแบบมีพระนำเลยอะ ผมพร้อมเป็นผู้นำความหวัง ผู้นำพวกเราไปด้วยกัน แต่ว่าขอพวกเราเดินไปด้วยกัน เดินไปเพื่อร่วมกันทำกรุงเทพให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ สำหรับพวกเราทุกคนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ